สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 อีกแล้วนะคะ happy happy วันวาเลนไทน์นะคะทุกคนนี่มีไพ่สำรับนี้เอามาทำนายให้ทุกคนวันนี้นะคะ เป็นสีชมพู เด็กน้อยน่ารักนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าใครกันนะที่คิดถึงคุณนะคะ ที่คิดถึงคุณที่สุดในวันวาเลนไทน์นี้ โอ้ยน้องเป็ดเรา <laughs> ยังอยู่ ใครกันนะ ที่คิดถึงคุณที่สุดในวันวาเลนไทน์นี้ และเขาอยากจะทำอะไรนะคะ หลังวาเลนไทน์ก็ดูได้นะคะ เป็นแรนดอมนะคะ ใครเข้ามาดูตอนไหนก็ใช้พลังงานตอนนั้นแหละ พลังงานดูได้ทุกเมื่อนะคะ ถ้าคุณดึงดูดกับคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณเจอคลิปนี้ แล้วก็พลังงานก็สลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ ระหว่างคุณและเขา เดี๋ยวไปดูซิว่า เขาคนนั้นน่ะคิดถึงคุณเรื่องอะไรก่อนดีกว่า เขาคนนั้นคิดถึงคุณเรื่องอะไร โอ้ใบแรกก็ Ten of Cups เลยนะคะ คุณน่ะคือความสุขของเขานะคะ ทุกครั้งที่เขาได้เจอคุณนะคะ เหมือนเขาได้เติมเต็มความรักนะคะ ความสุขที่เขาขาดหายไปในชีวิตนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่เคยเจอใครหรือไม่เคยพบเจอความสุขใดมากเท่ากับตอนที่ได้อยู่กับคุณหรือได้เจอกับคุณนะคะ คุณน่ะคือความสุขของเขาในทุกๆครั้งที่ได้เจอนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาตอนนี้จะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน คนคุยหรือเงียบหายไปแล้ว หรือว่าเป็นอะไรยังไงก็ตาม แต่คุณน่ะอยู่ในความทรงจำของเขาเสมอ และเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็มีความสุขเสมอนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ใบที่สองโอ้ The Judgment โอ้วันวาเลนไทน์นี้เขาก็ยังนึกถึงวันวานนะคะ วันที่คุณกับเขาเน่ะเคยมีความสุขร่วมกันอยู่ เคยเลี้ยงฉลองด้วยกันนะคะ เคยไปเที่ยว หรือไปทำบุญด้วยกันก็ได้นะคะ เลี้ยงเด็กกำพร้าหรือบริจาคทำบุญอะไรในวันนี้น่ะมีพลังงานของการให้การช่วยเหลือกันได้ทำอะไรด้วยกันน่ะในวันนี้คุณกับเขาเนี่ยบางคนอาจจะเกิดวันนี้ด้วยก็ได้นะคะ เกิดวันที่ 14 ใช่ไหมอโย <laughs> เดี๋ยวเราดูกันนะ เอาใช่ 14 กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ ไปเรื่อยแล้ว ทำไมวันนี้เราต้องสดใสอะไรแต่เช้าเนี่ย คนไม่มีแฟนเนี่ย ก็อย่างนี้แล้วนะคะทุกคน พูดไปพูดมาก็โปรโมทตัวเองสิงั้น โอ้ สองเหรียญ เป็นสองเหรียญที่ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นคุณหรือเปล่าอ่ะ คุณน่ะชอบทำหน้ามุ้ยใส่เขาหรือเปล่า เขายังจำสีหน้าของคุณได้นะคะ ตอนที่อยู่กับเขาน่ะ ในวันนี้อ่ะ คุณน่ะชอบที่จะแบบให้เขาแบบพาไปนู่นมานี่ คุณอาจจะเป็นคนที่โรแมนติกก็ได้นะคะ ในความรักนะ คุณเป็นคนที่โรแมนติก อยากจะมีเวลาได้อยู่กัน2ต่อ2 มีเวลาได้ไปเที่ยวไปไหนบ้างในวันวาเลนไทน์แบบคู่รัก นะคะ แบบเป็นคู่รักกันนะ ขี้อ้อนอะไรอย่างงี้ คุณเป็นคนขี้อ้อนหรือเปล่า ขี้อ้อนงอแง <laughs> หรือไม่เขาอ่ะก็คิดถึงคุณนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าชีวิตของเขาตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกวันหรือวันนี้เขาก็คิดถึงคุณเป็นพิเศษนะคะ คุณกับเขาเคยมีโมเมนต์ที่ดีๆต่อกัน คนคนนี้ โอ้ The Chariot The Chariot คุณกับเขาคนนี้อาจจะเคยมีน้องหมาน้องแมวด้วยกันนะคะ เลี้ยงด้วยกัน มันเป็นความคิดถึงที่แบบ คิดถึงวันวานอะ คิดถึงวันที่ มีคุณ วันที่อยู่ด้วยกันน่ะ เป็นโมเมนต์อะไรที่ ได้เห็นอะไรก็ คิดถึงคุณน่ะ คนคนนี้เขาเป็นใครกันเนาะ แต่ว่าสองเหรียญเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็นคนที่ คนเก่าๆได้นะ แล้วเขาคิดถึงอะไรอีก เดี๋ยวขอใบสุดท้ายนะคะ โอ้ Ten of Swords การสูญเสีย นะคะ แล้วคิดถึงวันที่เขาได้สูญเสียคุณไปนะคะ วันที่ทะเลาะกันกับคุณหรือมีปัญหากับคุณนะคะ การสำนึกผิดนะคะ รู้สึกผิด อยากขอโทษนะคะ อยากขอโทษ อยากขอโอกาสนะคะ จากคุณ วันนั้นนะคะ เขารู้สึกว่าเขาผิด เขาคิดผิดไปนะคะ ทำอะไรผิดไปต่อคุณจริงๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่ สำนึกผิดได้แล้วน่ะ แล้วดูใต้สำรับสิเป็น The Empress น่ะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ในชีวิตของเขาที่เขาเคยเจอมานะคะ รู้สึกเศร้าเสียใจเสียดายนะคะ และในช่วงเวลาที่ เขาสูญเสียคุณไปนะคะ ในตอนนั้นเขาก็จมดิ่งอยู่กับตัวเอง พักใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าการที่เขาแสดงออกมาเหมือน ไม่ได้เจ็บเลย จะไปกับใครคนใหม่ หรือแม้แต่เป็นมือที่3ไปกับใครก็ตาม แต่คนคนนี้ลึกๆแล้วเมื่ออยู่คนเดียวเขาก็เศร้านะคะ เศร้าเรื่องของคุณ เสียใจเรื่องของคุณนะ อย่าว่าแต่คนไม่เสียใจนะคะ ก็ นี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงคุณ เดี๋ยวเรามาดูว่า คนคนนี้เขาเป็นใครในชีวิตของคุณ หรือคุณเป็นใครในชีวิตของเขาตอนนี้ดีกว่า คุณเป็นใครในชีวิตของเขาเนี่ยตอนนี้น่ะ Queen of Cups เป็นคนที่สำคัญเสมอนะคะ ที่หนึ่งในดวงใจ อ๋อ เขาอาจ คุณหรือเขาน่ะอาจจะมี รอยสัก ที่แขนนะคะ เป็นแทททูเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณเป็นใครอีกนะคะ ในชีวิตของเขาตอนนี้นะ Eight of Wands เป็นคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วย รำลึกนึกถึงตลอดเวลาที่หนึ่งในดวงใจนะคะ Page of Swords แต่คุณอาจจะไม่เอาเขาแล้วนะคะ ไม่ให้อภัยเขาแล้วนะคะ เขารู้ดีว่า คุณโกรธเขาอยู่ คุณตั้งดาบใส่เขา คุณตั้งแง่ตั้ง มีใส่เขาแหละนะคะ แต่คุณก็ยังคือที่หนึ่งในใจของเขาอยู่นะคะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ย เป็นใครในชีวิตอีกคะ Six of Wands Victory นะคะ เป็นคนที่ ได้ใจเขาไป นะคะ ชนะใจเขา นะ เขารักคุณมากที่สุด มากกว่าใครที่ผ่านมา อ้าว Six of Wands แล้วก็ Six of Pentacles เป็นคนดีที่สุดเลยที่เคยเจอมาในชีวิตเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบ อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงน่ะ เนี่ยคุณเคยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเขานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่คอยสนับสนุนเขาในทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ที่ผ่านมา โอ้โห Nine of Pentacles ใต้สำรับ ในเรื่องเงินนะคะ ในเรื่องงานนะคะ คุณคอยช่วยเหลือหรือผลักดันเขา นะ ทุกวันนี้น่ะ มันอาจจะเป็น คุณก็ยังอยู่ในใจของเขานั่นแหละ แต่เหมือนเขาก็จะรู้แหละว่าคุณเนี่ยจะไม่รับ นะคะ ไม่รับเขา แต่เขาก็เหมือนยังมีความหวังอยู่นะ มีความหวังว่า อยากจะทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อให้คู่ควรกับคุณ ให้เหมาะสมกับคุณ Temperance เพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็น อะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ 1 เหรียญ Five of Swords เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ เขาจะสู้ เขาจะพยายามเอาชนะใจคุณนะ อุ๊ย มาละ 1 ไม้เท้า 1 เหรียญ 1 ดาบ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะคะเนี่ย ตอนนี้นะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาน่ะจะจบกันไปแล้วน่ะ โอ้โห ใต้สำรับเป็น3ดาบ แต่คนคนนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าเป็นคนที่ดื้อก็ดื้อนะคะ ดื้อมากนะคะ ไม่ยอมแพ้นะคะ ที่จะมีคุณในชีวิต ต่อให้คุณน่ะจะทำให้เขาเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม หรือคุณจะมีคนใหม่ไปแล้วก็ตามนะคะ 3 ดาบ แต่เขาก็จะพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อ เปลี่ยนความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ 5 ดาบเนี่ย เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันกับทุกอุปสรรคปัญหาหรือแม้แต่คนที่อยู่กับคุณก็ตามเนี่ย คนคนนี้ อ๋อ เป็นคนดื้อนะคะ ดื้อนะ ดื้อนะ ดื้อนะคะ คนนี้อ่ะ บอกเลย นะคะ ต่อให้คุณมีคนใหม่ เขาก็จะ สู้นะคะ สู้คนใหม่ ไม่ยอมแพ้ ไม่หมดหวังนะคะ เป็น3ดาบที่ยังมีดอกไม้อยู่ในนั้นนะ เนี่ยคือความคิดของเขาในปัจจุบันเนี้ย ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะเงียบหายกันไปแล้ว แต่ระวังนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาอ่ะจะทำความคิดของเขาในตอนนี้คือเขาอ่ะจะสร้างตัวเองขึ้นมาให้คู่ควรกับคุณนะคะ 9 เหรียญ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเอง สิ่งที่คุณชอบเขารู้ดี คนคนนี้เหมือนเขาจะรู้สิ่งที่คุณชอบคืออะไร ผู้ชายผู้หญิงในสเปคของคุณเป็นยังไงนะคะ เขารู้นะคะ เนี่ย แล้วเขารู้สิ่งที่คุณต้องการด้วยนะคะ เขาจะพยายามเปลี่ยนใจของคุณให้ได้นะคะ ให้คุณอะ มาเริ่มต้นใหม่กับเขาให้ได้นะ ว้ายตายแล้ว ดีไหมเนี่ยอะเดี๋ยวดูความคิดของคุณดีกว่าว่า คุณน่ะคิดยังไงกับคนคนนี้น่ะ เขาตั้งคุณเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเขานะคะเป็นเป้าหมายของเขานะคะเขาจะกลับมา ในสักวันหนึ่งนั่นแหละที่เขาทำตัวให้ ดีพร้อมแล้วเนี่ยเขาจะกลับมานะคะ คุณคิดยังไงกับคนคนนี้คะ อ้าวสเตงเลยเหรอ คุณก็ยังผูกพันกับเขาอะ เนี่ย ถ้า กลับมาอีกอะ เขาก็ต้องยอมเชื่อฟังคุณนะ คุณจะไม่ยอมเขาแล้วเขาต้องยอมคุณประมาณนี้เลย Page of Cups คุณก็ยังรอเขาคนนี้อยู่นั่นแหละลึกๆแล้วน่ะ บางคนเนี่ยคุณหรือเปล่านะที่ผิดกับเขาคนนี้นะคะ มันมีบางกรณีด้วยนะที่บางทีคุณอาจจะ ทิ้งเขาไปมีคนใหม่ก็ได้นะคะ ไปเริ่มต้นกับคนใหม่อาจจะเป็นคนที่คุณทิ้งเขาได้นะคะ ในแรนดอมนี้ เป็นคนที่คุณ ปฏิเสธเขานะคะไม่ชอบคุณอาจจะเจอคนใหม่แล้วคุณก็ไปคบคนใหม่แต่คนคนนี้เขา ไม่ยอมนะคะเนี่ยแล้วมันมีพลังงานที่แบบว่าคุณอยากจะขอโทษเขาคนนี้ด้วยอ่ะ หนึ่งถ้วยมีคำที่คุณก็อยากจะขอโทษเขา ไม่ใช่ทุกคนนะคะสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ Seven of Wands แต่คุณก็พยายาม ที่จะไม่สนใจเขาแล้วล่ะคุณอยากจะตัดใจจากเขา เนี่ย บางครั้งคุณก็สับสนนะคะบางครั้ง คุณก็สับสนในตัวเองนะคะ คุณอยากจะตัดเขานั่นแหละแต่เหมือนว่าคุณมีความผูกพันอะไรบางอย่างกับคนคนนี้อ่ะ เนี่ย The Chariot เนี่ย มีความผูกพันกันแล้วคุณก็สับสนด้วยนะบางทีอ่ะที่คุณไม่เลือกเขาน่ะคนคนนี้อาจจะเป็นความแตกต่างก็ได้นะคะ โอ้ใต้สำรับเป็น Ten of Wands น่ะ คืออาจจะเป็นคนที่คุณปฏิเสธเขาในอดีตนะคะ เพราะว่าอะไร เนื่องด้วยว่าความแตกต่างระหว่าง เชื้อชาติศาสนานะคะ หรือคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แล้วคุณอาจจะไม่ได้เลือกเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้ แต่เหมือนคุณมีความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างเนี่ย The World เนี่ย คุณเลือกที่จะเดินออกมา จากคนคนนี้น่ะ เดี๋ยวมาดู สิ่งที่ คนคนนี้คิดกับคุณในปัจจุบันนี้สิ คืออะไรอะอะไรเด้งออกมา อ๋อ The Lover อ๋อเนี่ย The Lover เขายังรักคุณอยู่เนี่ย มัน ต้องมีใครสักคนบางคนแหละที่แทงข้างหลังกันน่ะ โดนสอนรักปัก กลางหัวใจ แม้มันจะเจ็บค่อยไปทนเอาตอนท้าย ให้เธอมอง <laughs> สามเหรียญ แต่ยัง บางคนเนี่ยยังพบยังเจอกันอยู่นะคะ ในที่ทำงานได้นะ เขายังรักคุณอยู่ค่ะ อยากติดต่อสื่อสาร บางคนก็อาจจะยังติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ พูดคุยกันอยู่ แบบในฐานะเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย แต่ว่า ไม่สามารถสานสัมพันธ์ได้ อาจจะมีใครบางคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะ มีคนรักอยู่แล้วนะคะ คุณไม่เลือกเขานะคะ คุณเดินจากเขาไป อันนี้เป็นกรณีแบบแอบรักแอบชอบได้เลยนะเนี่ย แปดไม้เท้านะคะ การติดต่อสื่อสาร ถึงแม้ในใจลึกๆจะ รู้แหละว่ารักอะ แต่มันก็เป็นได้แค่เพื่อน <laughs> เศร้าจังเลย นี่ไงสามดาบออกมาจริงๆด้วยนะคะ เขาเจ็บปวดนะคะ คนคนนี้รักคุณ เป็นความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบได้นะเนี่ย เหมือนคนที่คุณเคยปฏิเสธเขาไปอะ คนคนนี้ Three of Cups อยากให้คุณกลับมา เขายังรอคุณอยู่นะคะ เนี่ย The Moon โอ้ น่าสงสารจังเลย จะบอกว่าเป็นคนเก่าที่แบบทำอะไรไม่ดีกับคุณไหม น่าจะไม่ใช่นะคะ ในกรณีนั้นนะ อาจจะเป็นคนเก่าที่ เคยพูดเคยคุยกันนะคะ แล้วคุณน่ะปฏิเสธเขาไม่เลือกเขานะคะ หรือเขาปฏิเสธคุณไม่เลือกคุณก็ได้นะคะ พลังงานมันสลับสับเปลี่ยนกันได้ เนี่ย คนคนนี้แหละ ที่เขาคิดถึงคุณในวันวาเลนไทน์น่ะ คุณกับเขาอาจจะเคยพูดเคยคุย เคยเจอกัน ไม่กี่ครั้งก็ได้นะคะ เหมือนแบบลองดูใจกันน่ะ แล้ว คุณอาจจะไม่ชอบเขานะคะ คุณมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ เนี่ยสามดาบคู่กับสามถ้วยเนี่ย คุณไม่เลือกเขาน่ะ คุณเทคนนี้ไป ใจร้ายจังเลย ใจร้ายจริงๆเดี๋ยวดู ไพ่อันนี้ดีกว่านะคะไพ่ข้อความให้หน่อยเซ คนคนนี้แหละที่เขาคิดถึงคุณเป็นความสัมพันธ์เน้นไปหนักๆในเรื่องของแอบรักแอบชอบได้นะคะ หรือคนเก่าที่คุณน่ะไม่ได้ชอบเขานะ คนคนนี้ คนที่ คุณเทเขาไปอ่ะ นะคะ ดูข้อความซิเขาอยากพูดอะไรกับคุณนะคะ อยากบอกอะไรกับคุณ I'm not available <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เขาบอกว่า ฉันไม่ว่าง ทำตัวให้ตัวเองไม่ว่างนะคะ ทำตัวให้ยุ่งๆเขาไว้นะคะ เบี่ยงเบนความสนใจจากคุณ ใบที่สอง ฉันดึงดูดคุณมาก คุณน่ะดึงดูดเขานะคะ คุณดึงดูดใจเขามากเลยนะคะ นี่อาจจะเป็นคนในที่ทำงานได้นะคะ เขาแอบมองแอบดูคุณ ทุกวี่ทุกวัน แต่คุณน่ะ ไม่รักเขาน่ะ I face when I saw you with some calm ฉันจากคุณไปเมื่อเห็นคุณอยู่กับใครสักคน <laughs> โอ้ แล้วทำไมเราต้องอินด้วยเนี่ย ใจเย็นๆแม่หมอใจเย็น ไม่ใช่เรา เนี่ย คุณเทเขา ชัดๆเลย I bury myself in work to forget you ฉันฝังตัวเองอยู่ในงานเพื่อลืมคุณ เห็นไหม เห็นไหม ตั้งแต่ที่คุณทิ้งคุณเทเขาไป เขาก็ไปทำงานนะคะ ไม่ เอาตัวเองไปฝังอยู่กับงานนะคะ เพื่อที่จะให้ลืมคุณ ไม่โฟกัสเรื่องของคุณน่ะ เป็นไปได้เลยว่ากรณีนี้นะคะ เป็นคนที่คุณ ทิ้งเขาน่ะ คนที่เธอไม่เคยมอง <laughs> คุณและฉันยังเด็กเกินไป เขาบอกว่าคุณและเขายังเด็กเกินไป มันอาจจะยังเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ที่ คุณกับเขาจะได้รักได้เจอกัน นะคะ ก็ เดี๋ยวเราเอาไพ่ข้อความของเราดีกว่าโฮโฮโฮ ไม่ได้เอาออกมาหลาย EP แล้วหลายสัปดาห์แล้ว อุ๊ย ขอให้สัก5ใบสินะคะ ถ้าเขา จะส่งบทเพลงให้คุณ เขาจะส่งเพลงอะไรให้คุณดีกว่า นี่เอาเข้าไป เอาเข้าไป ใบแรก กลับมาได้ไหม กลับมารักกัน ภาพถ่ายเขาก็ยังมีภาพถ่ายของคุณไว้อยู่นะคะ คิดถึงเธอนะที่รัก เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย The Moon เห็นไหม รักฉันไหม แอบรักอ่ะ แอบรักเขาว่า ขอเวลาพัก ว้ายตายแล้ว อะไรมันจะตรงขนาดนั้นนะคะ ใบแรกก็กลับมาได้ไหม นะคะ ภาพถ่าย คิดถึงเธอนะที่รัก รักฉันไหม แล้วเขาก็ขอเวลาพักใจก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ แรนดอมนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์ให้นะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สมหวังดังสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็ Happy Valentine นะคะ มีความสุขนะคะ ในวันวาเลนไทน์ ไปแล้ว บ๊ายบาย